สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีที่ได้พบกันนะครับอาจารย์มงกุฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์มารับใช้บริการข้อมูลทางโหราศาสตร์กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะคุยกันถึงดวงชะตาธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะมาถึงนี้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับตามดวงดาวตามลักษณะทางโหราศาสตร์ในสำนักโหราศาสตร์ดวงขุมทรัพย์พิจารณาตามหลักโหราศาสตร์อินเดียนะครับ Vedic Astrology เราก็เห็นข้อมูลหลายอย่างที่อยากจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังแล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้นำความรู้ของอนาคตนำข้อมูลเหล่านี้ไปปรับใช้กับตัวเองเพื่อความมั่งคั่งมีสตังค์ใช้ของทุกคนทุกท่านนะครับอันดับที่หนึ่งที่เราจะคุยกันก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีดวงดาวที่ยังเป็นปัญหาอยู่ค้างคาอยู่เดิมมาจากปีที่แล้วนะครับก็คืออาการที่ดาวพระเสาร์เนี่ยยังคงอยู่ที่ราศีมังกรนะครับแต่การที่ดาวพระเสาร์อยู่ราศีมังกรเนี่ยยังคงให้ประโยชน์กับบางคนแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาซับซ้อนกับบางคนเหมือนกันนะครับใครที่อยู่ผิดฝั่งผิดข้างอันนี้ก็จะได้เห็นกันอย่างชัดเจนเหตุผลก็คือว่าดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวของผู้พิพากษาเป็นดาวแห่งการตัดสินเป็นดาวแห่งการลงโทษเป็นดาวของคนที่ใครทำความดีมาก็จะได้รับความดีดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวของการที่ใครๆก็ต้องกลัวเพราะว่ากฎแห่งกรรมก็คือดาวพระเสาร์นี่แหละนะครับดาวพระเสาร์ยังคงอยู่ในราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแต่มันจะมีอยู่เดือนหนึ่งท่านผู้ชมครับมันยังมีอยู่เดือนหนึ่งที่องค์ดาวพระเสาร์ที่สถิตอยู่ในราศีมังกรในกลุ่มดาวธนิษฐานะครับท่าน ขยับพระองค์เนี่ยไปอยู่ในราศีกุม มีอยู่เดือนหนึ่งก็คือในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยองค์ดาวพระเสาร์ก็ขยับโยกย้ายพระองค์เนี่ยไปสู่ตำแหน่งราศีกุมแต่ว่าก็ยังเป็นกลุ่มดาวนักษัตริย์หรือว่านักชตราที่ชื่อว่าดานิธาหรือธนิฐาอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งนักษัตราตัวนี้เนี่ยมีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นจริงของโลกโดยตรงนะเพราะว่าธนิฐาเนี่ยโดยสัญลักษณ์รูปที่หมายถึงธนิฐาเนี่ยเป็นรูปกลองครับกลองที่นักดนตรีเขาใช้ตีเวลาเราเล่นดนตรีก็จะมีกลองหรือดรัมนะฮะเราตีตอนที่เราไม่ตีกลองเนี่ยจะไม่มีเสียงอะไรนะครับเสียงดังเองไม่ได้แต่พอเราตีปั๊บก็เกิดเสียงนะครับตีมากๆตีบ่อยๆตีทีๆก็ได้เสียงออกมาตามเหตุตามแรงตามการกระทำของเรานะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มดาวธนิฐาเนี่ยเมื่อองค์พระสานิเทพหรือพระเสาร์สถิตอยู่ที่นี่ตลอดปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตลอดปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า แต่มีอยู่เดือนหนึ่งคือเดือนพฤษภาคมที่ท่านจะขยับไปสู่ราศีกุม แล้วอีกสักพักหนึ่งไม่นานนะครับ อยู่ไม่ไม่นาน ท่านก็กลับมาสู่ราศีมังกรตลอดปี สองพันยี่สิบสอง ท่านก็จะอยู่กับมังกรตลอด มีแค่เดือนพฤษภาคมเดือนเดียวที่ท่านขยับไปอยู่ราศีกุม เพราะฉะนั้นในทางธุรกิจในทางการทำงาน ในทางของโหรที่ปรึกษาทางด้านธุรกิจอย่างอาจารย์มงกุฎเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าโอกาสที่เกมมันจะพลิก โอกาสที่สถานการณ์มันจะเปลี่ยน โอกาสที่จะมีเรื่องใหม่ๆให้ทำหรือเรื่องเก่าๆจะไม่ต้องทำแล้ว มันก็จะต้องตัดสินกันอาศัยจังหวะดาวขยับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งการที่องค์พระเสาร์ขยับครั้งนี้เนี่ยนะครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีคศสองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันเป็นการขยับนะครับที่มอบคุณประโยชน์ให้อย่างลึกซึ้งมาก เนื่องจากว่าบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับก็มีดวงดาวดวงอื่นๆเนี่ยยืนอยู่ด้วยนะยืนอยู่ด้วยแล้วก็รอคอยทำปฏิกิริยาอยู่ด้วย ดาวดวงหนึ่งที่ทำให้คนเรารวยเร็ว ดาวดวงหนึ่งที่ทำให้คนเราเป็นเศรษฐีได้ได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็คือดาวพระราหูเทพ ดาวพระราหูเทพเนี่ยนะครับเป็นดาวที่ให้อำนาจกับคนที่เข้าใจอย่างมากนะครับ ท่านเป็นความมืดแต่ท่านเป็นอมตะนะท่านได้ดื่มน้ำอมฤตไปแล้ว แต่ว่าท่านฆ่าไม่ตายนะถึงท่านจะดูแล้วเป็นดาวที่น่ากลัวนิดๆนะครับ เพราะทำให้คนที่จนอยู่เนี่ยรวยขึ้นได้ แต่ก็ทำให้คนที่รวยอยู่กลับมาจนก็ได้เหมือนกัน นี่คือพลังของพระราหูเทพ พระราหูเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับงานการในที่ลึกลับ งานการในที่ลึกลับ งานการในที่ลี้ลับที่เรามองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นการขายของโดยที่เราไม่ได้พบหน้ากับพ่อค้ากับแม่ค้า ก็คือการค้าขายออนไลน์ การค้าขายทางโทรศัพท์ อย่าลืมนะครับ ในสังคมเราการค้า telesales การค้าขายทางโทรศัพท์ยังมีอยู่นะครับ ดูในทีวีแล้วเขาให้โทรไปเบอร์นั้นเพื่อสั่งซื้อสินค้า อันนั้นยังเป็นการค้าขายทางโทรศัพท์ยังมีอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าต้องกดมือถืออย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ ที่ว่าจะสั่งกันทางแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์ม ยังมีการโทรไปสั่งก็มีนะครับ กระบวนการการค้าขายที่เราไม่ได้พบกับผู้ค้าผู้ขาย อันนี้เป็นโลกของพระราหูเทพ ซึ่งพระราหูเทพในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ ก็สถิตอยู่นะสถิตอยู่ในราศีเมษนะในช่วงหลังสงกรานต์ปี สองพันยี่สิบสอง ไปแล้วเนี่ย องค์พระราหูจะมาอยู่ที่ราศีเมษ เมื่อพระราหูขยับเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ หลายๆคนก็จะต้องเปลี่ยนกันบ้าง องค์พระราหูก็จะไปทำให้ บ้านเมืองของเราเนี่ยได้รับความสำคัญให้ความใส่ใจกับการค้าขายแบบไม่เจอหน้ากันไอ้เรื่องออนไลน์เนี่ยผมคงไม่พูดเยอะเนื่องจากว่าท่านผู้ชมคงทราบซึ้งกันดีอยู่แล้วว่าโลกมันเปลี่ยนแล้วก็โควิด สิบเก้า ก็สั่งสอนให้บทเรียนเรามาตระหนักกันดีแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สิบเก้า เป็นต้นมาว่าหลายๆอย่างเนี่ยออนไลน์มันพัฒนาพอ สิบเก้า โควิดมาทุกอย่างก็พิสูจน์ตัวมันเองนะครับที่จะนำเรียนก็คือว่าในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยดาวพระเสาร์จะขยับไปสู่ราศีกุมราศีกุมเนี่ยมันเป็นราศีของพระราหูครับท่านผู้ชมเป็นบ้านเป็นที่อยู่ของพระราหูโดยตรงเพราะฉะนั้นการที่องค์พระสานิเทพไปที่ตำแหน่งนี้เมื่อนับในสภาวะที่ส่งต่อกันเท่ากับว่าองค์พระเสาร์เนี่ยยืนอยู่ในตำแหน่งชื่อเสียงยืนอยู่ในตำแหน่งความดังยืนอยู่ในตำแหน่งคนเห็นมากยืนอยู่ในตำแหน่งประชาสัมพันธ์ยืนอยู่ในตำแหน่งโฆษณาแล้วรุ่งยืนอยู่ในตำแหน่งของมีคนรู้จักนะครับเพราะว่าองค์พระราหูซึ่งเป็นเจ้าบ้านราศีกุมเนี่ยเจ้าเมืองเจ้าบ้านเจ้าเรือนราศีกุมเนี่ยท่านยืนรออยู่ที่ราศีเมษถ้านับตามสภาวะกันแล้วเนี่ยพระราหูตรงนั้นก็จะพอใจอย่างยิ่งที่องค์พระสานิเทพพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวกลุ่มอสูรด้วยกันมายืนอยู่ในมาสถิตยะอยู่ในราศีกุมและราศีกุมเองเนี่ยโดยพระคัมภีร์ท่านก็ยังมีความผูกพันเกี่ยวข้องและเป็น welcome place เป็นสถานที่ต้อนรับพระเสาร์ด้วยเช่นกันนั่นหมายความว่าการที่พระเสาร์ขยับไปสู่ราศีกุมแม้จะเพียงสั้นๆในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนใดก็ตามใครก็ตามที่ปรับตัวเข้าสู่การทำธุรกิจตามอำนาจของกลุ่มดาวบนฟ้ามีสิทธิ์ที่จะลืมตาอ้าปากตั้งตัวแล้วก็เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยได้นะครับอันนี้คือของที่นำเรียนวันนี้ให้เราเข้าใจกันว่าเหตุการณ์ที่มาที่ไปเป็นแบบนี้นะครับพระเสาร์จะขยับในเดือนพฤษภาคมแล้วก็จะขยับกลับมาสู่ราศีมังกรเหมือนเดิมเพราะผมอธิบายให้เราเข้าใจเพื่อที่เราจะได้นำไปประกอบการตัดสินใจวางแผนชีวิตเรื่องการธุรกิจการค้าทำงานหาเงินช่วงเดือนที่คุณจะต้องเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆช่วงเดือนที่คุณจะต้องวางแผนสิ่งใหม่ๆช่วงเดือนที่คุณจะต้องเตรียมรับมือความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆพยายามคิดพยายามวางแผนให้เสร็จภายในเดือนเมษายนปี สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า คุณอยากจะทำร้านใหม่ คุณอยากจะขายของอะไรเพิ่มเติม คุณอยากจะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนอาชีพ คุณอยากจะมีสิ่งใหม่ๆที่มันไม่เหมือนเดิมที่ มันพิสูจน์ว่ามันไม่ดีกับคุณ คุณไม่ชอบมัน และคุณไม่แฮปปี้ คุณวางแผนให้เสร็จภายในเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลอดเวลาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาพระเสาร์ท่านก็อยู่แถวนี้แหละครับ อยู่ราศีมังกรนี่แหละ แต่ในเดือนพฤษภาคมท่านจะมีความขยับเล็กๆน้อยๆ ซึ่งไอการขยับเล็กๆน้อยๆเนี่ยแผนการที่เราวางไว้ให้เสร็จ เดดไลน์คือสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แผนเสร็จคิดไว้เตรียมปฏิบัติการ เมื่อไรที่ดาวเสาร์ขยับไปสู่ราศีกุม ก็คือเดือนพฤษภาคม จะให้ดีอย่างยิ่งคือวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ จริงๆก็คือวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม แต่ว่ามันเป็นเวลา ห้าทุ่ม ผมก็เกรงว่าหลายท่านที่ทำ business อยู่แล้วคงทำอะไรไม่ได้ตอนกลางคืน แต่หลายท่านที่ทำธุรกิจแบบไม่มีวันปิดร้าน ธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจที่ไม่มีการปิดร้าน ปิดช็อปบนเว็บ ไอ้ห้าทุ่มก็เป็นเวลาดีงามนะครับ เพราะฉะนั้น สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ห้าทุ่ม หรือจะเป็นตอนเช้า วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้คุณปฏิบัติตามแผนที่คุณคิดได้เลย มันเป็นช่วงเวลาที่บาปกรรม การลงโทษ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมอบอุปสรรคให้กับเรา นั่นก็คือดาวพระเสาร์ที่จะมอบปัญหามอบอุปสรรค มอบข้อขัดข้องให้กับเราเนี่ย ท่านขยับพระองค์ไปสู่จุดที่เบามือลงนะ พูดเข้าใจง่ายๆก็คือถ้าพระเสาร์อยู่ที่ราศีมังกรเนี่ย เปรียบเหมือนผู้ใหญ่เจ้าระเบียบ ที่เวลาเราผิดนิดผิดหน่อยเนี่ย เราโดนเล่นงาน เราไม่ได้รับการยกเว้นหรืออภัยโทษอารมณ์ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าพระเสาร์ย้ายไปแม้เพียงสั้นๆ บรรยากาศมันจะดีและปลอดโปร่ง คนที่เขาใช้พลังจากฟ้า เขามีความสามารถในการรู้ความเป็นไปบนฟ้า ก่อนทำการค้าเขาถามฟ้าปรึกษาดินที่ผมได้พูดไว้แล้ว เขาก็จะใช้โอกาสแบบนี้ เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมเกริ่นมาให้ฟังทั้งหมดเนี่ย เพื่อที่จะบอกว่าคุณอย่าได้หมดกำลังใจ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฟ้าเปิดให้คุณแวบหนึ่ง ในการหลีกหลบแก้ไข ถ้าคุณจะเริ่มอะไรใหม่ ถ้าคุณเริ่มช่วงนั้น อุปสรรคจะบางมาก และเมื่อเลยเดือนพฤษภาคมไปแล้ว เข้าสู่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนปั๊บ ทุกๆอย่างก็จะกลับมาเข้มข้นเหมือนเดิม เข้มข้นรุนแรง เป็นไปตามข้อตกลง เป็นไปตามกฎ เป็นไปตามระเบียบ ทุกอย่างมันดูตึงไปหมดเลย เพราะอำนาจของสนิเทพ เทพแห่งอุปสรรคสถิตอยู่ที่ราศีมังกร กระบวนการอย่างนี้ก็เล่าให้ฟังเพราะว่าท่านที่ไม่ได้ศึกษาโหราศาสตร์นะครับ ก็อาจจะได้รับข้อมูลจากผมนี่แหละ เอาไปวางแผนนะครับ ทีนี้การขยับของดวงดาวแบบนั้นเป็นโอกาสละ ทีนี้เรามาดูว่าในดวงดาวบนฟากฟ้าเนี่ย มันจะมีธุรกิจกลุ่มไหนบ้าง ที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง ฟ้าเอื้อฟ้าเปิดมีความแข็งแรงที่มีโอกาสที่พอจะลงทุนแล้วนะยังมีเงินมีกำไรให้เห็นนะครับ อะไรที่ไม่เคยทำในโลก ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ได้ทำมันไปจนวันตาย ไม่ใช่นะ ไม่มีใครห้ามคุณเลยนะ ถ้าคุณปรารถนาเวลาน้ำขึ้น ถ้าคุณมีภาชนะ คุณก็ตักตวงได้ คนที่ตักตวงไม่ได้คือคนที่ไม่เคยเตรียมภาชนะไว้ต่างหาก ถ้าเกิดคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่สนใจ ปีหน้าเนี่ยเป็นปีพัง ปีหน้าเป็นปีที่คุณอาจจะถูกลบล้างไปจากธุรกิจในจากวงการที่คุณทำเลยก็ได้นะ